สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านโยเป็นหมาแมวนะคะ ทุกท่านดูปลานะคะ เราซูมปลาให้ดูอยู่ในน้ำนะคะ โอ้โห เยอะมากเลยนะคะ คงจะมองไม่เห็นเนาะทุกท่านเนาะ ปลาเยอะมากเลยนะคะ ทุกท่าน โอ้โห ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ น้ำลดนะคะ ปลาก็เยอะนะคะ เรามองเห็นตัวปลาแบบ อืม เยอะมากๆเลยนะคะ เขาก็มาตกปลากันนะคะ ทุกท่านนะ โอ้เขามาตกปลากันนะคะ นั่นแหละค่ะ เขาตกปลากันเนาะ ปลาเยอะมากเลยนะคะ ทุกท่านเนาะ ด้านโน้นเขาก็ตกปลากันนะคะ ปลาเยอะมากๆเลย ให้ท่านดูปลานะคะ อาจจะดูไม่เห็นนะคะ ทุกท่านนะ แต่เรามองด้วยตาเปล่าเยอะมากเลยนะคะ มีแต่ปลาทั้งนั้นเลยนะ ดำนะคะ เป็นตัวเป็นตัวไปอยู่ใต้น้ำนะคะ เราเห็นนะน้ำมันใสเนาะ อืม เดี๋ยวอยากได้สักตัวสองตัวมาทำกับข้าวคงจะดีเนาะ น้ำมาลดนะคะ ฝนหยุดตกสองวันน้ำลดอย่างมากเลยนะคะ ลดเร็วมากเลย แล้วน้ำก็มันจะตื้นเนาะ มันก็จะเห็นนะเป็นคลองส่งน้ำนะคะ แล้วก็จะเห็นตัวปลานะคะ โอ้ แต่แรกเราก็ไม่ได้สังเกตดู อ๋อ อันนี้มันตัวปลานี่นานะคะ ดำๆอยู่ใต้น้ำปลาทั้งนั้นเลยนะคะ ก็เลยมาลงคลิปให้ดูนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะคะ นี่คลองนะคะ คลองนะคะ เราก็มา มาดูต้นไม้ดูคลอง ดูเขาตกปลากันหานกหาอะไรให้ทุกท่านดูนะคะ จะวิวธรรมชาติให้ดูเด้อทุกท่านนะคะ ธรรมชาตินะคะ ก็เดินไปนะคะ เดินคนเดียวพูดคนเดียวอยู่นี่นะคะ นี่ลูกอะไรเนาะ นี่ทุกท่านลูกอะไรคะเนี่ย มันต้นอะไรเนี่ย ต้นกระโดนหรือเปล่า ต้นอะไรเหมือนเมืองไทยหรือเปล่าเนาะ ที่เขามาดองนะคะ ใช่ไหม ต้นกลุ่มหรือเปล่า เป็นผักกลุ่มหรือเปล่าเนี่ย รู้จักผักกลุ่มไหมทุกท่าน ต้นนั้นเหมือนมากเลยนะ ดูนะ เราก็มองหากระรอกกระแตก็ไม่มีนะ ต้นไม้ใหญ่นะคะ อากาศดีนะคะ มาส่องนกนกก็ไปแล้วนะคะ อืมเขามาตกปลากันได้ปลาเยอะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกท่านเราก็ส่องดูนะคะ ธรรมชาตินะคะ มีต้นกระถินด้วยนะ ก็ส่องให้ดูวิวธรรมชาตินะคะทุกท่าน เดี๋ยวเราก็จะไปฝั่งโน้นกันนะคะ ฝั่งนี้ไม่มีคนเดินนะคะ บางครั้งก็น่ากลัวนะ ไปฝั่งโน้นดีกว่า ปลาตายนะคะทุกท่าน ปลานิลนะคะ ปลานิลเยอะนะคะ ปลาสวยงามก็มีนะ มองด้วยตาเปล่าก็จะเห็นปลาสวยงามนะ ก็ขอจบคลิปจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เป็นกำลังใจให้โยบด้วยเด้อนะคะ บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบายค่ะ